กองกลางจากลิเวอร์พูลตัวตึงจากถิ่นแอนฟิลด์ Dominik Szoboszlai ครับ รีวิวสั้นๆ วันนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ มาดูการอัพค่า stat เบื้องต้นของสไตล์พี่ Gametime ก็จะมีบอกเลยว่าเน้นไปที่การ control บอลแล้วก็เรื่องของการส่งบอลนะเพราะแกเป็นสไตล์ orchestrator ก็บอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่ได้เล่นแกมานะครับ ก็ถือเป็นกองกลางที่มีความพลิ้วนะทุกคนสามารถที่จะโยกดึงจังหวะ 1-2 ออกบอลแม่นๆนะครับ ถือว่ามีความครบเครื่องในการเป็น orchestrator ของแกเลยครับ ถือว่า stat ที่พี่โคให้มาไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าให้พี่นิยาม Dominik Szoboszlai เป็นยังไงบ้างก็ขอสัก3คำแล้วกันก็คือพลิ้วจ่ายคม แล้วก็เล่นมีสไตล์ครับ ในส่วนจุดที่พี่มองว่าจุดด้อยของแกก็คือเรื่องของความบางครับอาจจะบางสักหน่อยแล้วก็ลูกกลางอากาศที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแกค่อนข้างที่จะให้ค่า heading มาน้อยครับแต่เรื่องของการ control บอลการคุมเกมการจ่ายบอลบอกได้เลยว่าสายฟรีน่าโคตรลองครับแล้วก็ลองอัพสายพี่ดูบอกเลยว่าแจ่มนะครับไอ้น้อง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปตัวไหนอยากให้ทำใครรีวิวก็เม้นคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ